โอ้ โหบัดนี้ไหม พูดน่ะ ไม่บอกไหลวะ โอ้ เพีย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  เก็บหมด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  โอ้ ปะทุปะทุปะทุ
ฮวกกบปาน
โอ้ย
งามข้างแน่แต่ฮวกกบ ส่อนฮวกอยู่นะพี่น้อง ฝนตกมากับว่าอืดแต่อยู่แนวอยู่นะกินฮวกกบสวยๆเลย น้ำเต็มไหนะ ฝนก็กำลังสิมืดมาอีกพี่น้องเฮ้ยฝน คักแน่ นาก็สิได้ดำละ ใส่รถไถน้อยไถพี่น้อง ไถบ่ได้ เอาขี้เมามันห่างต้องเอาไปซ่อมซะก่อน บรรยากาศท้องนายามแลง บรรยากาศท้องนายามแลง ฝนก็กำลังสิตกมา อู้นฝนพี่น้อง มือน้ำมืด เอาบรรยากาศยามแลงมาให้ พี่น้องบ้านเฮาได้รับชม คนที่ทำงานอยู่ในเมืองหลวงหรือว่าต่าง ถิ่นต่างประเทศเนาะ เข้าสู่ฤดูการทำนา จากการฤดูการทำนาพี่น้อง ยังบ่ทันได้ไถหุดเลยปีนี้ปีนี้ฝนดีพี่น้องฝนมาแต่หัวปี ก็เลย ยังบ่ทันได้ ไถหุด เนาะ เขียวๆนี่หญ้าเด้บ่แม่นบ่แม่นข้าวเด้ ยังไม่ได้ไถหุดนาเลยเนาะ ก็ต้องรอรอรถไถใหญ่พุ่นละมาไถ น้ำก็เต็มทงเต็มท่าอยู่ บรรยากาศสดชื่น ฝนก็กำลังสิตกวันนี้ยายอ้วนก็ ออกมานาเนาะพี่น้องออกมานาอีกออกมาน้ำได้ฝนตกยังมาหมดแล้ว ว้าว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 เก็บเห็ดพี่น้อง เห็ดแทดน้อย เก็บเห็ดแทดน้อยพี่น้อง อย่างงามเลยนี่